อ่ะงั้นไปนะให้มันต้องมีเวลา อ่ะพี่มิวค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะความรู้สึกวันนี้นะฮะกับการถึงเวลาแล้วที่วันที่เราตัดสินใจบวชในวันนี้
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่า บทสวดยาวมากเลยครับ <laughs> ก็ใช้เวลาท่องแล้วก็เข้ามาฝึกซ้อมที่วัดหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเหมือนเราก็มีหลากหลายงานก็เลยต้องแบบแบ่งช่วงเวลาไปท่องสวดด้วยครับ
กับความตั้งใจของพี่มิวในการที่บวชครั้งนี้คือยังไง
เหมือนเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมที่เหมือนก็เราก็เป็นชาวพุทธนะแล้วก็อยากจะตอบแทนพ่อแม่แล้วก็อยากจะตอบแทนทุกๆคนที่เคย สร้างสิ่งดีๆกับเรามาครับผม
เห็นมีชื่อฉายาออกมาแล้ว
ใช่ชื่อปุญญวัฒโนครับ
แปลว่า
ก็เหมือน พระก็บอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปัญญาวัฒนะครับผมก็เจริญด้วยปัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างฉายานี้ใครเป็นคนตั้งให้อะพี่
พระก็ทางพระเป็นคนตั้งให้เลยครับก็เหมือนเอา คิดว่าน่าจะเอาชื่อจริงกับนามสกุลผมมาก็ศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์ก็เลยเป็นปัญญาวัฒนะอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ตั้งความตั้งใจประมาณเท่าไหร่คะกี่วันที่จะศึกษาธรรม
ครับ
ก็ตอนนี้คิดว่าอย่างต่ำก็น่าจะ2อาทิตย์ครับแต่ว่าก็อยากจะให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะคงไม่ได้มีโอกาสเยอะๆที่จะมาศึกษาธรรมแบบจริงจังจริงจังแบบนี้ครับผม
แต่ถ้ามีในใจพี่นิวแบบจะจำวัดที่กรุงเทพเลยหรือจะมีแผนที่จะไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวกะว่าจะมีไปวัดป่าด้วยครับ
อือฮึ
ก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าจะอยู่กรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์แล้วค่อยไปวัดป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะไปที่ไหนครับ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับ
ไปอยู่ที่นู่นสัก
ไปอยู่ที่นู่นนะสักวีคหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
วีคหนึ่งแล้วก็กลับ มาสึกที่กรุงเทพ
ใช่มาจากที่กรุงเทพครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างพี่
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีใจครับแต่เคยไม่แน่ใจว่าเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าตอนแรกคุณแม่เขาเหมือน ไม่เคยให้บวชเลยครับ เหมือนเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าผมบวชแล้วจะไม่สึก
เออใช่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 
<laughs> เขาก็เลยแบบไม่เคยบอกไม่เคยขอให้บวชเลยอะไรเงี้ยก็ตลกดีครับ
อย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้บวชเขาไม่อยากสึกเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับนอกจากหมอดูบอก
แต่
เหมือนตอนนั้นเขาคือผมก็คือปกติพ่อแม่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้ลูกบวชสักหน่อยแบบตอนเบญจเพส25อะไรเงี้ยตอนผม25ก็ไม่เห็นมีใครบอกให้บวชเลย
เออ
ผมก็เลยอ้าวทำไมไม่เห็นมีใครอยากให้บวชเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าบวชจะไม่สึก
อืม อืม
เลยไม่เป็นไรแล้วกัน
อย่างพอตอนนี้ก็มาตอนที่จะไปบอกว่าจะบวชมามาว่ายังไงบ้าง
<laughs> หม่าม้าเขาก็เหมือน ก็ตกใจเหมือนกันครับแล้วก็ถามว่าแน่ใจแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็บอกก็แน่ใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือน รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้เขาระหว่างที่เขายังมีชีวิตอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าก็จะมีหลายๆหลายๆเคสที่สมมติว่ามีคนในครอบครัวเสียแล้วค่อยบวชให้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นเราบวชตอนที่ทุกคนยังอยู่แบบ happy กันดีกว่า
แสดงว่าสิ่งที่มามาดูดวงมาก็คือไม่มีความกังวลตรงนั้น
ไม่กังวลไม่กังวลนี่ก็ล็อกคิวงานไว้แล้วว่าไงก็ต้องบวชก็ต้องไง
ยังไงก็ต้องสึก
ก็ต้องสึกออกมาอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่ว่าก็บอกไปแล้วว่าอ่ะขอถ้าออกมาปุ๊บ ไม่มีผมไม่มีคิ้วได้ไหม <laughs> ก็ยังอนุญาตอยู่โอเคได้ครับ
แต่มีเลิกสึกหรือยังครับพี่มิว
ไม่มีเลยครับเหมือนทางวัดเขาบอกว่าเราต้องบวชเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางวัดค่อยหาฤกษ์สึกให้ แต่ก็คงจะขอฤกษ์สักแบบ เหมือน ขอใช้เวลาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปขอฤกษ์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วส่วนเรื่องงานได้เคลียร์อะไรไว้
คร่าวๆว่าจะต้องกลับมารับงานอีกประมาณเมื่อไหร่
ก็ปลายคือเอาจริงปลายเดือนพฤศจิกาก็มีไปต่างประเทศแล้วครับ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องสึกออกมาก่อนช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแต่ว่าถ้าได้อยู่ยาวถึงตอนนั้นก็เดือนนึงแล้วก็คิดว่าคงโอเคแล้วครับ
อืม แต่ตอนนั้นผมมาแล้วนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีโกนอีกรอบตอนกลางเดือน
เออ เออ
ก็เลยอาจจะผมหายไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะขึ้นไวอยู่ <laughs> ขอให้ขึ้นไปไว <laughs>
แต่จริงๆอย่างวันนี้เราตั้งใจมาบวชเพื่อศึกษาพระธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับแบบเต็มที่เลย ก็หิ้วหนังสือมาเยอะเหมือนกันครับผม แล้วก็ทางวัดก็ มีพระที่เก่งๆเยอะมากๆก็เลยคิดว่าน่าจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลยครับ
อย่างวันนี้เคร่ง
อย่าง
ไหมคะโซเชียลหรืออะไรต่าง
ที่ ต้องตัดเลยไหมครับ
ก็คือด้วยความที่เทคโนโลยี ในปัจจุบันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ณสมัยนั้นใช่ไหมครับก็เลยหลายๆอย่างถ้ามันช่วยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่
แต่พี่จะตั้งใจจะจำวัดที่นี่หรือว่าจะไปวัดราชบพิตร
ก็เดี๋ยวจำวัดอยู่ที่นี่แหละครับ
แล้วจะต้องไปต่างจังหวัดไหมครับ
เดี๋ยวมีไปที่แบบว่าไปเชียงใหม่ครับ
มีความกังวลอะไรไหมครับเพราะว่ามันจะต้องแบบ
อืมไปเชียงใหม่ อ่า
เดินทางต้องไปอยู่สถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย
ก็มีแค่ตอนนี้คือความกังวลคือเรื่องวิธีการมากกว่าครับแบบเราจะขนของไปยังไง ก็ต้องมีคนมาช่วยมาขนให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าวิธีการพอที่เราบวชเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมีหลายๆข้อที่ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็อาจจะต้องรบกวน หลายๆคนมาช่วยหน่อยครับ
ได้มีโอกาสทดลองมานอนที่วัดบ้างยังครับพี่วิว
โอ้ยังเลยครับ
วันนี้จะเป็นคืนแรกเลยที่นอนวัด
คือ คืนแรกที่นอนวัดเลยครับ แต่ก็ไม่มีความกังวลนะเพราะว่าวัดสงบมากๆเลย ตอนนี้ที่กังวลมากมากสุดก็คือการใส่จีวรเนี่ยแหละครับ
อ่า
มีการอ๋อไม่ได้
ๆซ้อมซ้อมซ้อม
เออซ้อม
ไม่สอบ
<laughs> ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยครับผมว่าเนี่ยหลังผมบวชเสร็จเนี่ยผมจะซ้อมทั้งวันเลยครับ
วิธีการห่ม จีวร
พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาบิณฑบาตทัน
พระพี่เลี้ยงมีกี่รูปคะ
ครับพี่เลี้ยงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวรอ
เผื่อได้ช่วยนุ่ง
เห็นเพื่อนๆเยอะ
ก็รอติดตามเหมือนกันว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่าพรุ่งนี้ <laughs> ใช่วันแรกเลยครับหลายๆคนก็ขู่ว่าเนี่ยบางทีตื่นมาก่อนชั่วโมงครึ่งเนี่ยยังใส่ไม่เสร็จเลยนะผมจะตื่นกี่โมงเนี่ย
พาไปเลี้ยงบ้าง
ทีนี้ในเรื่องของความเป็นอยู่อะพอเรา มองเขาบ้านเรือน ต้องกินนอนเป็นเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ ก็เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยกังวลมากครับเพราะว่าเหมือนปกติผมทำ IF อยู่แล้วก็จะมีช่วงเวลาในการทานอาหารอยู่แล้ว
อืม ใช่
เราด้วยความที่ไปต่างประเทศบ่อยเลย IF เปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆทีนี้คิดว่าการเปลี่ยนเวลารอบนี้ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะครับ
เออใช่
อยากให้พี่มิวขอบคุณแฟนคลับที่เขามาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้ง
เป็นภาพที่
อืมครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ที่คอยติดตามอยู่ทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจต้องบอกว่าเป็นก็ครั้งใหญ่มากๆในชีวิตของผมเหมือนกัน
นี้
ก็อยากจะให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุจ้า
ได้เลย